สบายดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพบช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานนะคะ ทุกคน วันนี้เนาะน้องดีมนะอาสิพาทุกคนไปเบิ่งพอแล้ว โบกอ่าห้องน้ำเนาะซึ่งพอแล้วเฮ็ดห้องน้ำอยู่ลุ่มนี้แล้วเข้าไปเบิ่งกันว่า พอแล้วสิเฮ็ดได้งามจังใดเนาะ ว่า สิแบบ อหย่างอะสีมือสิแบบเฮ็ดงามกว่าเก่าหรือว่าสิเป็นอะไรนะทุกคนงั้นก็ไปกันเลย นี่ค่ะทุกคน <laughs> พอแล้วนี่มาบุกเรียกอยู่แต่ค่ำๆแบบนี้เลย
สบายดีเด้อสบายดีท่านผู้ชม ทุกคนเด้อ
น้องดีมเห็นพ่อแล้ว อ่าเฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่ตอนหัวแรงแต่ตอนนี้ยังบ่แล้วเนาะเนาะ
นั่นแหละ
โอ้อันนี้ไม่เปรียบเปรียบกับเฮ็ดโอทีเลยนี่นะไม่เวิร์นสิจ่ายเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ <laughs> เอาไป
ชั่วโมงละเท่าไหร่บุแหละ ชั่วโมงละ พันกีบอะ
เออ
ชั่วโมงห้าพัน
ชั่วโมงห้าพัน นี่ดีกว่านะ
สบายดีเด้อนะ งานโอ
งานโอที
แล้วสิให้ชั่วโมงเท่าไหร่ยังกำลังคิดไล่อยู่ แต่ก็เบิ่งหน้าเวียกตัวจริงได้เนาะจะได้ไล่ได้น้อยได้แมทละเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
โอ้ต้องได้แพงอันหนึงเลยเนาะขนาดอันอหย่างก็แพงนี่ไปซื้อเครื่องขาวมื้อนี้ก็ป้าโถ
แล้วก่อน เป็นแล้วก็นี่มากวดงานคันว่างานผ่านก็จังสิจ่ายได้โอที
<laughs> บ่งาม
คันบ่งามบ่จะบ่สิจ่าย
เออ
ถ้าบุพานก็คือได้อยู่เฮือนเป็นหลังแล้ว
<laughs>
แต่ก็ให้อยู่แต่ว่าสิไล่ตามความงามเนาะ
อืมในแต่ความงาม นี่
คักอยู่ได้เนาะ
ปูนเป่าหนึ่งกับเป่าเท่าเท่าไหร่เลยเนี่ยพ่อ
เอาเล็กตะปูใส่แดง
เท่าไหร่ เกือบพันห้าสิบพันแล้วบุ
เกือบห้าห้าสิบพันแล้วนะ
นั่นแหละ
ตอนนั้นสาวป่ายสามสิบป่ายนึงเนาะ เออ บ่คือลูกไป
บ่ได้ซื้อดนแล้วตอนนั้นพอซื้อสี่สิบห้าพัน
โอ้
อันนี้ซื้อมาไว้จะดนเลยเป็นเดือนละ เดือนสองเดือนแล้ว
อ๋อ โบ พอลูกไปซื้อเครื่องมือนะป้าแพงแพง ได้เสื้อจากผืนหนึ่งบ่แล้วก็สิ้นแล้วก็เกิบ แล้วก็ปึ้มปึ้มมันนะสองตับแสนหนึ่ง ตอนนั้นตับตับละสิบปลายสาวปลายพอเนาะ บัดนี้ตับ
เออว่าตัดต่อไป
อ้าบ่
ตอนนั้นหัวละพันสองพันอยู่เลย
หัวละพันสองพันแต่อันนี้มาเปรียบใส่แบบหัวห้าพันเลย หัวปึ้มหนึ่งนะ
ที่นั่นน่ะ ร่องตัวร่องแล้วนี่สามพันปลาย สะเออสามพันปลายสี่พันนี่แหละ
เดี๋ยวว่าตัวเขาเจ้าห่อแล้วอันที่
เออนี่ตัวห่อแล้วเด้ แล้วตัวอันบ่ห่อกระแพงอ่ะเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวก็ขึ้นหมดเลย
อิหยังก็ขึ้นหมดเลย เกือบคู่
จะได้สิมีเงินเนาะ
เกือบคู่หนึ่งแสนสิบ
นี่แต่ว่าเกิดมาแล้วโถเจ็ดแปดสิบมีแฟนสาว
หาเงินได้มื้อละสิบแต่จ่ายมื้อละซาว ติดลบ ติดลบสิบพันมื้อหนึ่ง โอ้ยอดทนอดทน
นี่ทุกคนมาเบิ่งรายละเอียดพอแล้วเฮ็ด
ให้สำเร็จแล้ว
นี่อันนี้สิเป็นห้องห้องน้ำฝามันพอแล้วก็สิโบกเรียบร้อยละ
ขึ้นปูนแล้วแต่บ่ทันได้ขัดเทื่อ
อืมอันนี้พอเช็ดบอลก็เครื่องกันบ่เล็กปูนะ
คิดว่านั่นแหละ
เออพอนึกว่าแท้มันโบกโบกแล้วแล้วค่อยมาตอกใส่สิบ่คักกันบ่เฮ็ดตรงนี้แบบปูนมันเกาะมันแข็ง
โบกแล้วก็ตอกได้อยู่เอาเลยกระปูอันนั้นมาตอก
ปูหยัง
กระปูตอกปูนหั่น
ลูกตะปูตอกปูน เอามีมีเล็กตะปูตอกปูนเล็กตะปูตอกไม้อีกนะ
แม่นแล้วมีแล้วเนาะ
โอ้ คุณมีมีแต่เล็กตะปูแล้วก็สิตอกอะไรก็ตอก
บ่ก็มีอันตอกปูนตอกไม้เนาะ
อืม นี่ทุกคนห้องนะห้องบนนี้พอแล้วก็ก่อเรียบร้อยแล้วนี่ นี่น้องดีสิพาเบิ่งข้างในนะคะ ชืบนี่ ถ้าอันพ่อถ้าพ่อโบกโบกอย่างนั้นแล้วแล้วพ่ออันมื้ออื่นพ่อสิมาโบกอย่างนี้แมันบ่
เออโบกแล้ว
โอ้เดี๋ยวพอแล้วโบกกันแล้วแล้วพอเราสิมาโบกอยู่บนนี้นี่อันนี้ก็สิมัน ตู้ซักผ้าบนนี้ก็ยังบ่เฮ็ดประตูใส่นะทุกคน ก็ปะแบบนี้เลยเดี๋ยวค่อยเฮ็ดใส่ <laughs> นี่อันนี้พอแล้วสิใช้เสือกจองไว้เพื่อบ่ให้ประตูล้มแล้วพ่อเนาะ
ตอนก่อได้ใส่จองเนาะ
ส่วนก็ได้ใช้จองไว้เพื่อบ่ให้ประตูล้ม นี่ก็
ตอนตั้งวงกบนี่สิเลย
อืม
ตั้งวงกบแล้วก็ได้ใช้เชือกจองไว้ตอนบ่ทันได้ ตอนนั้นบ่ทันได้ก่อขึ้นสูงหั้นนะ
โดย
ก่อขึ้นสูงมันก็แน่
แล้วพอวันนี้พอพ่อสิเฮ็ดอะไรเป็นเฮ็ดเป็นป้องตรงนี้เลยวะ
อันนี้ก็จะเอาไม้ออกเอาไม้ออกแล้วก็เอาประตูมาใส่ แต่หากประตูก็ยังบ่ทันมีปานนี้บ่ได้
บ่ลุงหมายถึงว่าได้ได้บอนบอนหูบอนนี่น่ะลูกแบบ แถวนี้นะแบบบอนเถาก่อขึ้นไปนะเป็นท่านนะ
สูงๆหั้นนะ
โดย
ก็ปลานั่นนี่แหละปลาโลงนั่นนี่เลย
โล่งมีเลยเนาะ
อืม
อืม ชู่ๆนะคะพ่อเลว
แต่สิเทคาน เทคานปกแล้วก็ ปาเลย
อ๋อเอาที่เทเทคาน
เออ
อ๋อเทเทคานเนี่ยถึงถึงนะ
เทคานเนี่ยมันแน่นเลย
อ๋อ
อันนี้ก็ซื้อบ่ในเทคานมันก็บ่แน่นปานใด
อ๋อ
บ่ทันมีเหล็กคันมีเหล็กก็เทแล้วแหละ
โดยโดย
โบกโบกแล้วก่อนแล้วจึงซอกเงินซื้อเหล็กก่อนค่อยมาเทคานตามหลัง แต่นั่นก็จะได้เทวันในแถวอันเทิงครัวแถวอันก่อไว้ก็บ่ได้มีเหล็กมีหินเพื่อ
ยังสิได้ใช้เหล็กใช้หินบ่วันนี้นะ นี่ทุกคนบนนี้พอแล้วสิอ่าเอาปูนมาเทอยู่เนาะยังบ่มีก้อนหินยังบ่มีเหล็กเนาะพ่อเนาะ
ยังเล็กก้อนหินสีสีมัง
เหล็กก้อนหินซีมัง
ทรายมีแล้ว
แม่น แล้วค่อยได้โบกเท่านี้พอสิเฮ็ดเป็นบ่อนนึ่งข้าวแม่นบ่พ่อ
นึ่งข้าวล้างถ้วยเลยแหละด้วย
โอ้นึ่งข้าวล้างถ้วย อันนี้ก็สิแม่นพอแล้วเฮ็ดปูนเมียน ชึบ เดี๋ยวเบิ่งพอแล้วต่อ ปูนก็แม่นหมดแล้วแม่นบ่พ่อ
น้ำปูนสี่เป๋า
อืม
โบกมันสิพออยู่โบกนะ
โบกสิพออยู่เนาะแต่ไปเทมันบ่พอแม่นบ่
อืมนี่สิพอ
เพราะว่าเทสิได้ใส่ปูนหลายเดะเนาะ
ทั้งเททั้ง ติดกะโหลก็สิยังประมาณจัก สิบเป๋าพุ่น
สิเป่าโหสิเป่าพุ่นน่ะ
เออ
อู้หลายเนาะ
หลาย
<laughs> นี่ทุกคน
ไปไปแล้วมีส่ำใดเฮ็ดเท่านั้นไป
พอแล้วโบกโอ้ถือว่าพอแบบสีมือเริ่มงามขึ้นแล้วได้เนาะ มาเทียบเบิ่งฝาห้องเนาะ
เออเทียบใส่สิบปีหลังนี่ก็ เทียบใส่ สี่ห้าปีหลังนี่ก็คือว่า ใช้ก็เก่ารู้จักวิธีมันก็เก่า อันนั้นเฮ็ดครั้งแรกมาครั้งทำอิฐเนาะตอนนั้น
แม่น โดย
ก็เลยบ่งาม
เพราะว่าถ้าถ้ามีปูนแล้วไปอันเป็นตาไปโบกใหม่ดีกว่า
ครั้งทำอิฐผสมปูนก็บ่เป็นนี่
ผสมปูนก็บ่เป็น
แบบว่าเราบ่จักบ่จักว่าสิใส่หลายใส่น้อยปานใดหั้นนะ
อ๋อ
แต่ใส่ใส่ปูนน้อยมันก็ ก็โบก เอาขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอยู่แหละ
<laughs> ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง
แต่ว่าเอาตู้ขึ้นสิมันก็ตกเบะลงตู้ขึ้นมันก็ตกเบะลงหั้นนะ
ตก อืม
มันใส่ปูนน้อยอะนะ
โดย
มันใส่ปูนหลายแบบว่าเอาขึ้นฟืดได้บัดนี้
แข็งติ
ฟืดแหละ
วันนี้เดี๋ยวใส่ใส่ประมาณเท่าใดนี่นะ
อันนี้พอดี
พอดีเห็นบอกตุ้ดขึ้นตุ้ดลงได้เนาะ
อ่า
อืม นี่
ก็สิประมาณทรายนี่ลอกครึ่ง นะก็ปูนเปาหนึ่งสินะ
รอเครื่อง โดย
ก็สิพอดี ถ้าเอาโบกนี่นะ โบกแข็งบ่อ่อนปานใด
อืม เลย นี่ทุกคนพอแล้วก็สิเฮ็ดประมาณนี้เลยเนาะ เบิ่งข้างนอกก็สิบ่ได้ใหญ่เฮงเนาะเพราะเราของเราตัวนี้เนาะ นี่
เออประมาณ
จักเม็ดนี่นะ
สองเมตรว่ะ
สองเม็ดเหรอ
สองเมตรคูณเมตรหนึ่งนี่แหละเมตรปลาย
อืมเพราะว่าอันเพื่อเพื่องานบุญงานอย่างพ่อเนาะแล้วแบบเพื่อนเข้าทางลุ่มนี่ก็สบายเลยเนาะ
โบกแล้วละอันทางตีนทางลุ่มมันนี่ขีดขีดไว้ดีเด้อเพื่อติดกะโหล
เอ้ยแม็กกะโลอยู่กองเนี่ยแบบอันถมเลยว่ะ
ทุ่มเลยแหละ
เสียดายเนาะ
จำเป็น
บ่เพื่องานบุญงานเอ้ยนะเฮานี่แหละจะเข้าเวลาเฮาอยู่ลุ่มเฮาก็เข้าอยู่ลุ่ม
ว่าสี่คนห้าคนคนเลย
เวลาจะเข้าอยู่เทิงก็เข้าอยู่เทิง
แล้วแต่เนาะแล้วแต่สะดวก ว่าส่วนหลายเรา ดำรงชีวิตอยู่ลุ่ม
ไปนอนไปดีนะไปนอนไปนอนไป
นั่นนั่นนั่น
ไปนอนไปนอนมื้ออื่น
ผู้เพิ่นมีอันสะดวกเงินหลายเพิ่นแห้งเฮ็ดห้องน้ำอยู่ห้องนอนของแต่ละคนเลยเนาะอีเนาะ
จะไปแม่
แห้งห้องน้ำส่วนตัวเลย
ปอ
นี่ค่ะยังมีแต่ห้องน้ำส่วนตัว
จะไปจะมา
ไปที่ดูเลยไป
ว่าให้จะไป
ไปใส่
อุ้ย
นี่ก็
สลาพอจักว่าเลยเนาะว่าบักแฮงจนตื่น
เพิ่นอยากไปนอนละติ
โอ้แม่นเลยเสื่องอะไรกันนี่มันเอาซับน้องว่ะ
เลย
สมพอ
ลูกยื่นในแม่แม่บ่เอาไอ้ที่จับปั๊บ
เดี๋ยว ลากอะไรมาเสื่องแทงล่างแล้วมาค่อยเที่ยวไปเที่ยวไปมีแผ่นซุ่มจากโทรศัพท์ไปลิ้น แต่มันไม่ได้ยังอยู่ล่างกอกกอกอยู่ไปสละเห็นละ
หุ่น จับ วาย
เสื่องละ เสื่องโทรศัพท์ละ
หุ่น
เอาทุกคนที่ไป
ไม่เห็นแล้ว
เอาคนที่ไปเรียนหนังสือกันเด้อเด้อ
นี่เป็น
นี่ไปเรียนหนังสืออาบน้ำก่อนเด้อ
โอเคบ๊ายบาย จุบก่อนจุบ
ลาเด้อ
บอกทุกคนฝันดีแด้
ฟันดีเด้อ
สวัสดี
ฟันดีเด้อ
ว่า
พันดีเด้อ
ฟันดีนะคะ
พันดีนอนเด้อ
ฝันดีนะคะ
พันดีนะคะ ไม่นอนกันเด้อทุกคน
ขอบคุณค่ะเลย
น้องดีไปนอนกันเด้อทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ราตรีสวัสดิ์
ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
บ๊ายบายเด้บ๊ายบายเด้ บ๊ายบายเด้ จุบลาจุบลา <laughs> ตัวลิง
นอนแล้วดี เรียนหนังสือก่อนเด้อลูกเด้อ
อาบน้ำเรียนหนังสืออาบน้ำก่อนเพิ่นว่า
น้ำป่ะ ไปเรียนหนังสือ
พอแล้วเอาตัวมาเหยียบเพื่อพร้อมทางลุ่มเปื้อนนะมันเนาะ
บ่มันบ่ถึง
อ๋อมันบ่ถึง
เฮ้ย
บ่ถึงทางถึงนี่
เอ็ม
โดย
เวลาลูกจะขึ้นไปลูกเอาอันขาตั้งกองลูกไปเด้อ
โดยโดย
โอ้
ลาบเอากระตั้งขึ้นมายัง
ได้
แมวที่แมวตาเครื่องมัน
แบบว่าซื้อปูนมาไว้ดนแล้วมันอยากปูนอยากแข็งแล้ว
ปูนจะแข็งนะเนาะ
แข็งเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วโบกค่อนข้างจะยาก
อืม
ซื้อมาแล้วมันบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่แล้วก็บ่ได้เฮ็ด
โดย
ช่วงเริ่มดำนาทำอิฐพุ่น ดำนาแล้วแล้วก็ไปให้ไปสวนยางไปอันเด้อไปอันเด้ออยู่
แล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แล้วก็มาเฮ็ดตัวนี้ปะโท
ปูนแข็ง เพราะว่า
เป็นก้อนได้เลือกออกแล้วตัวได้แข็งอะไรก็ได้เอาออก
ทางนอกอยู่พอกันสิโบกอยู่เนาะถ้าโบกทางไหนแล้วล่ะ
เออก็คือว่าก็โบกไปเบิดหั้นแล้ว
แล้วอ่านสิทาสีบ่
อ่า
เฮ้
อันมีเงินซื้อ
ถ้ามีเงิน
มันมีเงินซื้อแล้วก็ป้าไว้นี่ก่อน
ต้องถามเงินอยู่กระเป๋าก่อนล่ะเนาะ
สบายดีทุกคน โอ้ให้บกเลยบอก
ช่วยอยู่ว่าจะช่วย
เข้าไปดีๆไหม
เอาดีคือลงมาอีกแล้วดิ
เอาไปโต้
น้องด้ามาช่วยพอแล้วทุกคน
โต้คือทางนี้นะ
อ่ะ จัดการเต็มที่เลย
อ้าวน้องด้าเป็นมือสร้างไหมนะ สร้างจำเป็น
แห้งเลยแห้งๆเลย
แห้งมะ
อืม
แห้งแท้ก็
เออ
ระวังเล็กตะปูออกเด้
แห้งลูกเลยก็
อืม
บอกแห้งนะ
โอ้ให้เป็นว่าน่ะ เอาดินี่คือกลับมาอยู่คือเก่า มาขี่มาอย่างอื่นนี่ไปนอนไปไปนอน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 
มา
ไปนอนไหม
มันเดี๋ยวโน้นเขาก็ปั้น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 ของมัน
แม่อันนี้เป็นนอน นี่เนาะ
เออหน้าปลาแล้วเขาจะแปลงหรอก
ไอเดียม ปันปันปันหมุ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 น
โอ้ โอ้ โอ้
ที่ว่ามันจะออกว่ามันจะออกไม่ไม่
นี
ไม่
่
ว่ามันจะออก
มันจะลงทุนเครื่องลงเขาไปแปลงหรอก
ก็ถือว่างามไม่น้อยทุกคนนี่ฝากเรียบกริบ
เออเปียอันอันเทิง
มันด่าเห็ด
พอ
ฮะ
เออเนี่ยแถวนั้นก่อน
อันจับตัก ทำสวยไหม อันยืนพอ เราจะนี่ละเด้อ
อืม
พอมันมีหูอยู่นี่
เจ็บได
เน็ต
ปั้นบอลอีก
ยิปะได
ถ้าหมุนสิกัน ถ้าหมุนก็ได้
เอาแล้วจะเป็นปั้นมันเข้ากันเลย
อาบน้ำไหม
เอ้ยปั้นเลย
อันเดอร์คือจะเป็นกัน
อันนี้เหรอ
อ่า
เออ
เละแล้วก็ลงมาก่อน บ่ปั้นบนอื่นก่อนบนนั้นเราใส่ไม้มันจะค่อนข้างเละ
ได้มาเห็นบวกฝาเหือนน้ำพอแล้ว
บ้านครอบทุกคนเรามาอาบน้ำอย่างรีบลงมาอีก ไปเสร็จละ
เด้
นี่ มาไปอาบน้ำกันด้วยทุกคนราตรีสวัสดิ์
นาคนขี้ดื้อ
เนี่ยเอาอันมาใส่แล้วเอาอันนี้รูปรูปเลยพอ
ก็คือเฮ็ดแนวนี้เอาครับ
เนี่ยอันนี้ว่าทำ
แต่ว่ามัน
โอ้โหหลุดมือ
ว่าทำหมุนก็ได้
จะเป็นผักเป็นผักอะไรเนาะมันจะเข้ากันดี
นะ
แบบว่าธรรมดาเพิ่นก็จะมีอันห้อยต่างหากนะแต่ว่า
เอาว่าเบอร์โทรแม่มาค่ะ
เราเฮ็ดแก้ไขเฉพาะหน้าบ่บ่ได้ซื้ออันห้อยหั้นนะ
เขาเข้าไปซื้อเนาะ
ถ้าซื้อแล้วแบบสิได้เสียเงินอีกติวะ
แก้
อันนึงก็คือสิแพงเนาะ
แก้ไขพอใช้ได้ก่อน
ก็แพง
แต่ว่าฝา ฝามันก็จะบ่เรียบปานใด
นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทุกคน
ปั้นเลยนะปั้นปั้นพอแล้วนะ
เนี่ย โอ้
นี่แถวนี้พอแล้วนี่พอแล้ว
หน้ากา
นี่ทุกคนส่วนพอแล้วคือแถวนี้แล้วบ้ากะเกี้ยงอยู่ได้สวยอยู่นะ
นี่
เสียดายอยู่
ปั้นได้ไหมลูก
นี่นะ
เอาบอนเดี๋ยวมันบ่ทันเที่ยงกันเท่ากับปั้นมัน
เหนียวเหนียว
เออโอเคโอเคโอเค
นี่
นี่
เออ
แถวที่พอแล้วเห็นแล้วก็แบบงามอยู่ใช้ได้อยู่เนาะทุกคน
ไม่ได้
อืม
เออ
ใช่
อันนี้คือ
เนี่ยบอลนี่เออนั่นแหละบอลนั่นแหละเอารถ เงียงลงนั่นแหละเออ
เดี๋ยวจังไหนน้องดีมกับน้องด้าสิหนีพอแล้วไปนอน
เห็นไหม
โอ้ทุกคน
<laughs> ง่ายบ่ละด้า
แขนได้หนึ่งเลยล่ะ พอแล้วเพชรมืดเห็นคนเดียวนี่อุ้ม กามพอแล้วคือขึ้น แต่ว่าลุงน้องดา
เออ
ไปเจ็บแขนเลยเนาะแบบได้เอาเน้นแหงไปไล่
โอเคน้องด้าไปคลิปเลย
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะน้องด้าจะมาช่วยพอแล้วเฮ็ด <laughs> โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้จังไหนก็ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้น้องดิวน้องด้าด้วยนะคะ คลิปนี้จังไหนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิวน้องด้าในคลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดิวน้องดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
อ่าเดี๋ยวบัตรพอแล้วเห็นแล้วแบบใกล้สิแล้วน้องดีมกับน้องด้าจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งนะคะทุกคนบ๊ายบายไปลักไปนอนปะพอแล้วละ
ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
พอแล้วอยู่คนเดียวระวังนะคะระวังนะ ระวังนะ
ว่างงานเลย
<laughs> ระวังคนมาช่วยนะ
มันมาช่วยก็ดีไอ้จังแล้วอ่ะ
<laughs> บ่ได้หมายความว่าแบบนั้น
มีคนมาช่วยก็ดี เบิดงานนี้บ่มีคนมาช่วย
อ่าลูกไม่ได้หมายความว่าอันนั้น <laughs> ลูกหมายความว่าอีกอันหนึ่งโอเคทุกคนบ๊ายบาย